ประกาศคอร์สการทำบ้านดิน สำหรับคนที่สนใจอยากจะสร้างบ้านดิน สามารถที่จะติดต่อเข้ามา เรียนรู้ในคอร์สนี้ได้ ซึ่ง การ สร้างบ้านดิน แม้ว่า เราจะไม่อยากสร้างด้วยตัวเอง แต่การเรียนรู้ เพื่อที่จะ ไปหาคนมาทำ ตามที่เราพาเขาทำเนี่ย มันจะถูกกว่าการ จ้างคนที่ ไม่เข้าใจเรื่องบ้านดินมาทำ มันจะมีปัญหาเยอะมาก อย่างน้อยๆขอให้เราเข้าใจ แล้วก็ มาทำเอง มันจะต้นทุนถูกมาก ทีนี้ถ้าใครที่อยากจะทำเอง ก็ไม่ใช่เรื่องยาก การทำบ้านดินเนี่ย ไม่ควรจะทำมาก ควรจะทำวันละชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงต่อวันเท่านั้นพอ ทำไปเรื่อยๆ 2 เดือนผ่านไป 3 เดือนผ่านไปเราก็จะได้บ้านขึ้นมาเป็นหลังเลย ในการทำบ้านดิน คน2คนขึ้นไป สามารถ สร้างบ้านได้เองทั้งหมดเลย ซึ่ง เป็นการสร้างที่ง่ายถูก และเร็วและดีมั่นคงถาวร บ้านดินถ้าสร้างให้ถูกวิธี ก็จะ ไม่มีปัญหา ในเรื่อง ความชื้น ไม่มีปัญหาเรื่องปลวก ไม่มีปัญหาในเรื่องฝน ขอให้ทำให้ถูกวิธี มันก็จะดีและสบายกว่าบ้านคอนกรีตมากทีเดียว ใครที่สนใจ อยากจะ มาเรียนรู้ ช่วงนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่ดี เพราะว่า เราจะมีคอร์สบ้านดินไม่บ่อยนัก เพราะว่าตอนนี้ผมก็เริ่มแก่แล้วก็เริ่มจะ อยากจะทำน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ อยากจะวางมือ ใคร คิดอยากจะทำอยากจะไป จ้างคนทำก็อาจจะส่งคนมา เรียนรู้ก่อน มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้ใช้เวลานานในการเรียนรู้เลย วันสองวันก็สามารถที่จะเข้าใจอะไรได้ทั้งหมด โดยเฉพาะคนที่มีพื้นฐาน เป็นช่างอยู่แล้วเนี่ย สามารถมาดูแป๊บเดียวก็ รู้เลยว่าทำยังไง ดังนั้นใครที่กำลังคิดที่จะทำ อาคารดินเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยเป็นร้านกาแฟเป็นรีสอร์ทเป็นอะไรก็ตาม ส่งคนมาเรียนรู้ได้ ซึ่ง เราจะมีคอร์สในวันที่ 9 ถึง 12 เมษายนนี้ก่อนสงกรานต์ครับ ก่อนสงกรานต์ที่บ้านศรีฐานอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธร สามารถ ติดต่อเข้ามาลงทะเบียนเข้ามาได้ที่ เพจของพันพันยโส ติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะได้รู้ว่ามากี่คนบ้างอะไรยังไงเนี่ยก็ ติดต่อเข้ามาได้ ช่วงนี้เป็น ช่วงที่ฝนยังไม่มายังสามารถที่จะทำได้อยู่ ถ้ามีกัน 2-3 คน ทำด้วยกันเนี่ยก็ไม่น่าจะเกิน 3 อาทิตย์ หรือ 1 เดือนเท่านั้นเองก็สามารถที่จะเป็นบ้านได้แล้ว ใครสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้ ช่วงนี้ก็ไม่อยากจะ ให้มีคนมากนัก เพราะว่าเราอยากจะให้ทุกคนได้เรียนรู้ได้ทำทุกขั้นตอนจริงๆ ก็เลยถ้าคนมากเกินไป คน เดินไปเดินมาไม่รู้จะจับอะไรบ้างก็ทำให้หลายๆคนไม่ได้ทำทุกขั้นตอน อันนี้เป็นการเรียนรู้ การทำตั้งแต่ ต้น จนเสร็จเป็นหลังหนึ่งหลัง ภายในเวลา 4 วันก็ เชิญชวนครับ นี่เป็นตัวอย่าง การ ฉาบบ้านดินที่ สำนักสงฆ์ สันติภูมิ ที่พิบูลมังสาหารที่ เพิ่งทำมาเมื่อวันสองวันนี้เอง อันนี้ก็ ให้เห็นว่าหลังเนี้ย ใช้เวลา ไปทำ3 รอบ รอบละ 2 วันก็เป็น 6 วัน แต่รวมเวลาทำจริงแล้ว เวลาที่ทำงานจริงๆเนี่ยก็น่าจะประมาณ 3 วัน หรือไม่เกิน 4 วันเท่านั้นเอง ตอนนี้ก็ได้ทำหลังคาเสร็จแล้ว